มีการแจกปกตินะครับ โดยมีส่วนมาตรฐานเป็น สิบ นะครับ ถ้านักเรียน เก้าสิบ คนได้ต่ำกว่า แปดสิบ เอ้ย คราวนี้สำคัญแล้วนะ ไอ้ข้อความนี้ นักเรียน เก้าสิบ เอ้ย เก้าร้อย คนนะครับ ได้ต่ำกว่า แปดสิบ คะแนน แปลว่าอะไรนะครับ เรามาแปลความหมายตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งดูซิว่าแปลว่าอะไร ข้อความนี้ครับ เก้าสิบ คนได้ต่ำกว่า แปดสิบ คะแนน แสดงว่าเขาชนะ ไอ้คนที่ได้ แปดสิบ คะแนนเนี่ย เขาชนะคนมา เก้าร้อย คน ในบรรดาคนทั้งหมดกี่คน พันคน แสดงว่ากำลังจะพูดถึงเป็นเปอร์เซนไทล์นั่นแสดงว่ามันน่าจะเป็นเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าร้อย ส่วน หนึ่งพัน คูณร้อย ก็จึงเป็นเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบ นะครับ เป็นเปอร์เซนไทล์เก้าสิบ นะ ทันไหม ทันไม่ทันข้อความนี้ เอาแค่ข้อความนี้ก่อนนะครับเรียน นี่นะ ถ้ามีนักเรียน เก้าร้อย คนได้ต่ำกว่า แปดสิบ คะแนน หมายความว่าเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบ เท่ากับ แปดสิบ คะแนนทันทีนะครับ ต่อไปเลยนะครับ มันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมมาอีกครับว่าเมื่อไหร่ที่เรียนไปพูดถึงคำว่าเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าพื้นที่ส่วนที่แรงเงานี่นะ ไอ้ตรงนี้เต็มเต็มอยู่แล้วครับ เป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ไอ้ครึ่งหนึ่งนี่คือเปอร์เซนไทล์ที่ ห้าสิบ แสดงว่าณตรงนี้ต้องเป็นเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบ พื้นที่ก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ แต่โจทย์ก็บอกมาอีกเหมือนเดิมครับ บอกพื้นที่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับว่านี่นะนี่นะ ถ้า z ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสาม จะมีพื้นที่เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นั่นแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่มีพื้นที่เป็น ศูนย์จุดสี่ ตั้งตรงกลางเป็น ศูนย์ มาถึงตรงนี้เป็น หนึ่งจุดสาม เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวก เพราะอยู่ด้านขวามือนะครับ ต่อไปเรามาดูช้อยซิได้ข้อมูลมาแค่นี้หมดแล้ว เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ผิดนะครับกอไก่คะแนนนะครับ ค่าเฉลี่ยจะต้องน้อยกว่า แปดสิบ ขอไข่คะแนน ห้าสิบสี่ คะแนนเป็นมาตรฐานเป็นลบ หนึ่งจุดสาม คอควาย ห้าสิบสี่ คะแนนเป็นเปอร์เซ็นไทล์ที่ สิบ งองูผู้ที่ได้เปอร์เซ็นต์ที่ ห้าสิบสี่ ถึง แปดสิบ มากกว่า แปดร้อย คน อ้าว พูดง่ายๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ x bar ส่วนเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ เก้าสิบ นี่หามาแล้วครับ คือกี่คะแนนครับ แปดสิบ นั่นแสดงว่าระหว่าง แปดสิบ กับ x bar ใครมากกว่ากัน ใครอยู่ทางขวาล่ะ แปดสิบใช่ไหมแปดสิบ มากกว่า นั่นแสดงเขาว่า x bar จึงน้อยกว่า แปดสิบ ข้อหนึ่ง ถูก แต่จะถามว่าข้อใดผิดนะครับ ต่อจากนั้นเรียนสังเกตดูครับว่าขอขอไข่ คอควาย และงองู ต่างมันก็พูดถึงเลขอะไรครับนี่ เลขอะไรครับนี่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ กันหมดเลย พูดถึง ห้าสิบสี่ หมดเลย งั้นเราก็บอกว่าขออย่าไปหา x bar ก่อนแล้วกัน ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่กันแน่นะครับ เดี๋ยวก็ไปหา x bar ก่อน เอาหยิบตัวนี้แหละมาแทนค่าจากสูตร ซี ไอ เท่า เอ็กซ์ ไอ ลบ x bar ส่วน s นะครับ ซึ่ง s โจทย์บอกว่าเป็น สิบ แป๊บเดียวครับ เธอจะได้ว่า x bar เป็นเท่าไหร่ครับ เธอจะได้ x bar เป็นเท่าไหร่ครับ ดูซิ ย้ายใครไปก่อน ย้าย สิบ ขึ้นไปคูณเป็น สิบสาม สิบสาม ลบออกไปลบ แปดสิบ จะได้ว่า x bar จึงเท่ากับได้ หกสิบเจ็ด อ้าว x bar เป็น หกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อกี้นี้เราบอกว่าเราจะไปคุยที่ ห้าสิบสี่ เราจะเริ่ม ห้าสิบสี่ คือ เอ็กซ์ ไอ ครับ เอ็กซ์ ไอ เป็น ห้าสิบสี่ เราจะไปหา ซี ไอ ของ ห้าสิบสี่ ก็แทนค่านะครับ จาก ห้าสิบสี่ ลบ x bar x bar ก็คือ หกสิบเจ็ด ส่วน s เท่าไหร่ล่ะครับ สิบ หาออกมาได้เท่ากับติดลบแน่นอนครับ ลบ หนึ่งจุดสาม เป๊ะเลยครับ ซี ไอ เป็น ห้า ขออภัย เอ็กซ์ ไอ เป็น ห้าสิบสี่ ได้ค่า Z ออกมาเท่าไหร่ ลบ หนึ่งจุดสาม ข้อไหนถูกทันที ข้อสอง พูดถูกต้องแล้วครับ ถูก แต่ไม่กา เพราะถามว่าข้อไหนผิดนะครับ เราก็เลยไปวาด normal curve ว่า เออ จริงๆ แล้วนี่นะ หนึ่งจุดสาม เนี่ย มันต้องอยู่ด้านไหนครับ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้ายครับ ลบ หนึ่งจุดสาม อยู่ด้านซ้าย แต่ หนึ่งจุดสาม อยู่ทางไหนครับ ด้านขวา แต่พื้นที่เท่ากันไหม เท่ากันเลยครับ คือ ศูนย์จุดสี่ เท่ากัน ในเมื่อครึ่งหนึ่งนี่นะ มันมี ศูนย์จุดห้า ไอ้เจ้าจะลายลายตัวนี้นะ เอาไป ศูนย์จุดสี่ งั้นพื้นที่สีแดงแรงเงาตัวนี้น่าจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คำว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็คือเปอร์เซนไทล์ที่อะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ เปอร์เซนไทล์ที่ สิบ นะครับ เรียงจากน้อยมาก เป็นเปอร์เซนไทล์ที่ สิบ แสดงว่า ห้าสิบสี่ คะแนน เท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่ สิบ ข้อไหนถูกอีกแล้วนี่ คอควายถูกครับนะ และสุดท้ายครับ ข้อที่ควรจะกาผิดคือใครครับ งองูพ่อโจทย์ว่าตั้งแต่ ห้าสิบถึงห้าสิบแปด ก็เนี่ยครับ ห้าสิบถึงห้าสิบแปด นี่นะ คิด เอ้ย ขอไป ห้าสิบสี่ถึงแปดสิบ นี่นะ พื้นที่ข้างบนนี่ ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดสี่ เป็นเท่าไหร่ล่ะ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนทั้งหมดไม่ใช่ร้อยคนครับ เป็นกี่คนนี่ หนึ่งพัน คน เพราะฉะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนพันหนึ่งก็กี่คนพอดี แปดร้อย คนพอดี อ้าว แล้วงองูผิดตรงไหนมันก็ว่า แปดร้อย เนี่ย อ๋อ มันใช้คำว่าอะไรครับนี่ มากกว่า ก็เลยผิดอันนี้เลยครับ จริงๆแล้วมันต้อง แปดร้อย นะครับ ไม่ใช่บอกว่ามากกว่า แปดร้อย ต้องว่าเท่ากับ แปดร้อย นะ